รู้ไหมครับว่า Market Cap ก็สามารถชี้วัดได้เช่นเดียวกันนะครับว่าธุรกิจตัวนั้นกำลังจะมีอนาคตไปในทิศทางไหนครับ Market Cap ครับก็คือการวัดระหว่างตัวจำนวนหุ้นนะฮะกับราคาของหุ้น ยิ่งคูณกันแล้วมีผลลัพธ์ออกมามากกว่าเดิมเท่าไหร่นะครับนั่นแปลว่ากิจการตัวนั้นเนี่ยกำลังมีทิศทางที่กำลังเจริญเติบโตครับหลายๆธุรกิจครับเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าการซื้อขายหุ้นหุ้นก็เหมือนสินค้าตัวหนึ่ง ถ้าหุ้นตัวใดตัวนั้นนะครับมีคนเข้าไปซื้อเยอะ มีจำนวนผู้ถือหุ้นเข้ามาร่วมเยอะ ธุรกิจตัวนั้นก็คือสินค้ากำลังอยู่ในกระแสและน่าสนใจ เช่นเดียวกันครับ สินค้าคือหุ้นก็ไม่ได้ต่างจากสินค้าที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปเหมือนกัน นั่นถึงเรียกว่าตลาดหุ้นนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยหลายๆ คนที่เป็นเศรษฐีนะครับเขาจึงวัดจากเรื่องของ Market Cap ก็คือไซส์ของธุรกิจของเขา ลองสังเกตอีลอน มัสก์ลองสังเกตสตีฟ จ็อบส์ลองสังเกตเศรษฐีหลาย ๆ คนครับทำไมเขาถึงมีมูลค่าทางการเงินของเขาเนี่ยที่เพิ่มสูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา เพราะเขาใช้ตัวชี้วัดก็คือ Market Cap ของธุรกิจเขานั่นเองครับ